วันนี้เราจะมาทำ epoxy art กัน งานตัวนี้ก็คือมันเป็นเทคนิคการสร้างชิ้นงานศิลปะ ด้วย epoxy นะครับ งาน epoxy เนี่ยมันเป็นงานที่ต้องบอกตามตรงเลยว่าทุกครั้งที่ทำเนี่ยตื่นเต้นทุกครั้ง เพราะว่า epoxy มันไม่เหมือนการวาดรูปอ่ะมันมันไม่ใช่สีที่เราจะเอาพู่กันมาจุ่มวาดมาแก้มาแต่งเติมมาแต้มได้ มันคือ มันเหมือนดาบซามูไรอ่ะ ฉั่วเดียวต้องขาด ถ้าพลาดนี่คือจบ อืม แต่มันก็ ท้าทายดีนะ แล้ว เสน่ห์ของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือมัน ในระหว่างทำเนี่ย มันจะมีความงามของมันเนี่ยที่พอดิบพอดีเนี่ยปรากฏ และถึงจุดนั้นนะเวลาเรา มันเป็นการฝึกเรานะ มันเป็นการฝึกให้เรา ไวต่อความสวยงาม ต่อความงามของชิ้นงาน คือถ้าเราเห็นแล้วว่ามันสวยเนี่ย เราต้องหยุด ถึงแม้ว่ามันจะไม่ตรงความสวยงามนะมันจะไม่ตรงกับความต้องการเราแต่ทีแรกหรือที่เราคิดเอาไว้ทีแรกนะ แต่จากประสบการณ์เนี่ย ถ้าเราพบความสวยงามตัวนั้นแล้วที่มันพอดิบพอดีแล้วเนี่ย ต้องหยุด เพราะถ้าไม่หยุดเนี่ย เจ๊ง ผมเจ๊งไปหลายชิ้นแล้ว นะ แล้วเวลาเจ๊งทีนึงนี่ก็เป็นอะไรที่เจ็บปวดนะ เพราะว่า epoxy มันก็มันก็ค่อนข้างแพงอ่ะ แล้วก็ เสียดายผลงานเราอุตส่าห์ทำมา แล้วของมัน มันเป็นอะไรที่แก้ยาก มันไม่เหมือนเวลาเราวาดรูป แต่ก่อนเวลาผมวาดรูปมันก็ ผิดก็ปล่อยไปก่อน เดี๋ยวมีอารมณ์แล้วก็ค่อยๆมาวาดแต่งแก้ให้มันมาสวย อันนี้คือจบแล้วเพราะมันแข็งแล้วมันก็ไปทำอะไรกับมันไม่ได้ละ คือเจ๊งแล้วเจ๊งเลย บางครั้งเราไปยึดติดว่ามันจะต้องสวยอย่างที่เราต้องการทีแรก เราคิดไว้แบบนึง แต่เวลามันมาอย่างนึง เราก็ไปต่อเรื่อยๆจนกว่าจะได้ตามที่เราต้องการ epoxy มันเป็น มันเป็นงานศิลปะที่ค่อนข้างดื้อนะ มันไม่ค่อยฟังเราอะ เราต่างหากที่ต้องฟังมัน แล้วถ้าเราฟังมันแล้วเจอความสวยงามของมันเจอนะ สุดท้ายมันจะได้ชิ้นงานที่ไม่ผิดหวังนะ มันสวยจริง เราต้องยอมรับความสวยในรูปแบบมันอะอย่าไปกำหนดมันมาก คาดเดาได้ว่ามันจะออกมาประมาณไหน แล้วมันจะได้ เอฟเฟกต์แบบไหน มันจะเกิดการลื่นไหลฟุ้งกระจายแบบไหน เราคาดเดาได้ แต่ อย่าไปบังคับมันมาก อันนี้จากประสบการณ์ที่ทำมา เนี่ยครับ และนี่ก็คือหลังจากที่เสร็จออกมาก็จะได้หน้าตาแบบนี้
Audio Jungle.